ตีสนิทสะกิดกอง
อกสั่นขวัญแขวนก็เพราะแฟนไม่มีหนักหัวใจทุกทีเหงาทีทีทุกเช้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจิรีสุดเซ็กซี่มาแล้วจ้า มาพร้อมกับภาพบรรยากาศความสนุกสนานของเบื้องหลังกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของค่ายอาร์สยามค่ะ และวันนี้เราอยู่กันที่นิวรัตนสินศกสตูดิโอกับกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงของอีกหนึ่งสาวแซ่บจากสโมสรชิมิออมบลูเบอรี่อาร์สยามค่ะที่เซ็กซี่น้อยกว่าจิริตนิดนึงกับการร้องเพลงเดี่ยวครั้งแรกในเพลงอกสั่นเช็คแหม แค่ชื่อเพลงก็ชวนให้หนุ่มๆน้ำลายไหลแล้วนะคะสาวออม
สวัสดีค่ะ ออมบลูเบอรี่สยามค่ะ วันนี้นะคะก็กำลังอยู่ในกองถ่ายเพลงอกสั่น เพลงของออมเองนะคะ เพลงของออมมีกิมมิคก็คือออมเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นออมก็เลยนำเอาท่าที่ออกกำลังกายง่ายๆ มาประยุกต์เข้าในเพลงด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ค่ะคำว่าอกสั่นในเพลงนะคะ ก็จริงๆหมายถึงแบบว่าเราเนี่ยชอบผู้ชายคนหนึ่งอยากจะให้แบบผู้ชายคนนั้นเนี่ยเข้ามาหาเราหวั่นไหวอยู่นะฉันอกสั่นนะอะไรอย่างนี้ค่ะออมก็อยากรู้เหมือนกันว่าในกองถ่ายเนี่ยมีใครรู้สึกอกสั่นแบบอื่นอีกบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
อกสั่นเหรอคะ เคยค่ะ ตอนที่เห็นผู้ชายหล่อๆมีซิกแพคเดินผ่านนะคะ
สั่นเหรอคะ เคยค่ะ ตอนเดินเข้าห้องน้ำผู้ชาย
อ่าคุณน้องคะถ้าเป็นจิริตไปเข้าห้องน้ำผิดเป็นห้องน้ำชายจิริตว่าไม่ใช่แค่อกที่สั่นแน่ๆค่ะคงจะต้องสั่นทั้งตัวเลยละค่ะ
อกสั่นก็ตอนที่หนูแอบหนีแฟนไปเที่ยวกับผู้ชายคนอื่นไงคะ
อกสั่นนะคะ เคยค่ะ ตอนวิ่งอะค่ะ
เนี่ยเนี่ยสั่นเลยสั่นเลยตื่นเต้นเล่นกับนางเอก เอ็ม วี สาวออมเซ็กซี่สั่นตลอดเลยเนี่ย
อุตะสวดยอดเออออมคะพ่อหนุ่มสุดหล่อคนสุดท้ายเนี่ยจิริตขอนะคะอยากให้มาสอนทำท่าอกสั่นแบบนั้นไกลๆบ้างจุงเบยและกลับมาพบกับจิริสุดสวยและภาพความสนุกสนานจากเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของค่ายอาร์สยามได้ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ตีสนิทสะกิดกอง